วันนี้จะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องภูมิคุ้มกันและวัคซีนที่เราฉีดไปนะครับ ร่างกายเราเนี่ยจะมีภูมิคุ้มกันในร่างกายไว้ต่อต้านเชื้อโรคต่างๆ เวลาเคยติดเชื้อมาแล้วครั้งหนึ่ง แต่โรคบางโรคถ้าเราจะปล่อยให้ร่างกายติดเชื้อไปหนึ่งครั้งก็อาจจะไม่คุ้ม เราเลยมีสิ่งที่เรียกว่าวัคซีนออกมา การที่สารใดสารหนึ่งจะถูกเรียกว่าวัคซีนได้นั้น จะต้องมีประสิทธิภาพประสิทธิผลในการป้องกันโรคไม่ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จุดมุ่งหมายของการฉีดวัคซีนก็คือป้องกันการติดเชื้อให้มากที่สุด ในขณะเดียวกันลดความรุนแรง หรือลดอัตราการนอนโรงพยาบาลการเสียชีวิตให้ได้มากที่สุดเช่นกัน เพราะฉะนั้นหมอจะพาไปทำความรู้จักกับระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายนะครับ ก็ที่เห็นในรูปนะครับ เวลาเราติดเชื้อเข้าไป หรือเวลาเรารับวัคซีนเข้าไป มันจะมีช่วงหนึ่งที่ไม่เกิดอะไรขึ้นกับร่างกายเลย ช่วงนั้นเป็นช่วงที่รอระบบภูมิคุ้มกันเข้าไปทำงาน ทีนี้จะเกิดภูมิคุ้มกันขึ้นมา ก็จะมีศัพท์ประมาณ สี่ ตัวที่หมออยากให้ทราบไว้นะครับ หนึ่ง ก็คือ total antibody หมายถึงภูมิคุ้มกันทั้งหมด ซึ่งจะประกอบด้วย ไอ จี จี ไอ จี เอ็ม ไอ จี เอ ผสมผสมกัน แต่ตัวที่ถูกสร้างออกมาค่อนข้างเยอะก็จะเป็น ไอ จี จี กับ ไอ จี เอ็ม เพราะฉะนั้น ไอ จี เอ ก็หมอจะไม่ได้อธิบายให้นะครับ ภูมิคุ้มกันที่เกิดขึ้นมาในครั้งแรกเนี่ยจะเป็น ไอ จี เอ็ม ที่ขึ้นมาก่อนเป็นภูมิคุ้มกันชั่วคราว แล้วตามด้วย ไอ จี จี ทีหลัง แต่อย่างไรก็ตามในบางโรคการถูกกระตุ้นเพียงครั้งเดียวภูมิคุ้มกันอาจจะลดลงจนหมดไปได้ เพราะฉะนั้นเราจึงมีการฉีดวัคซีนเข็มที่สอง เพื่อให้ร่างกายระลึกได้ว่า เออ มันยังมีเชื้อนี้อยู่นะ คุณต้องสร้างภูมิคุ้มกันเตรียมไว้ให้พร้อมเผื่อเชื้อมันเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นโดยหลักการภูมิคุ้มกันที่ได้จากวัคซีนเข็มที่สองจะสูงกว่าเข็มแรกเสมอ แต่ทีนี้บางคนก็จะบอกว่านัดวัคซีนเข็มที่สองมาฉีดก่อนได้ไหม ติดธุระต้องไปนู่นไปนี่ โดยหลักการวัคซีนไม่มีการเลื่อนฉีดก่อนวันนัด เพราะว่าในบางครั้งถ้าภูมิคุ้มกันยังลดลงไม่ต่ำพอ การฉีดกระตุ้นเข้าไปครั้งใหม่ ก็จะทำให้ร่างกายสร้างภูมิคุ้มกันได้ไม่สูงพอเช่นกัน คล้ายๆกับว่าปล่อยให้ร่างกายมันได้ใจไปก่อนว่าไม่มีเชื้อ แล้วพอเราเอาเชื้อมาเซอร์ไพรส์ใหม่ มันก็จะตกใจมากขึ้น มันก็จะสร้างภูมิคุ้มกันได้มากขึ้นนั่นเอง เพราะฉะนั้นพอถึงจุดหนึ่ง ไอ จี เอ็ม ก็จะหายไปอยู่ดี ก็จะตรวจได้เป็น ไอ จี จี นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นการตรวจภูมิคุ้มกันต่อวัคซีนหลายๆโรค หรือเคยตรวจว่าคนนี้ติดโรคแล้วไหม เป็นภูมิไหม ก็จะตรวจเป็น ไอ จี จี นะครับ แต่ว่าถ้าตรวจในระยะเฉียบพลันก็อาจจะต้องตรวจเป็น ไอ จี เอ็ม ก็ขึ้นอยู่กับชุดตรวจ เพราะฉะนั้นหมอแนะนำให้มาฉีดวัคซีนตามนัดให้ได้มากที่สุด แต่ถ้าติดธุระหรือป่วยก็แนะนำเป็นเลื่อนออกจะดีกว่าเลื่อนเข้า ทีนี้จะเลื่อนออกไปได้นานเท่าไหร่ ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีข้อมูลรองรับเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นหายป่วยเมื่อไหร่ก็กลับมาฉีดวัคซีนตามนัดให้เร็วที่สุด หรือปรึกษาแพทย์ประจำหน่วยประจำศูนย์ที่ท่านไปรับบริการฉีดวัคซีนนะครับ